เป็นคนไข้มะเร็งซึ่งเพิ่งได้รับการวินิจฉัย ที่ยังไม่ได้รักษาอะไรเลยนะครับ หรือคนไข้ที่เป็นมะเร็งเป็นมานานแล้วเป็นแล้วหายแล้วก็มีนะครับบางคนมาเจอคุณหมอแค่ปีละครั้งเองนะครับฉะนั้นเป็นกลุ่มที่ ไม่ได้รับการรักษาของโรคมะเร็งอะไรแล้ว ก็คือคนไข้โรคมะเร็งที่ได้รับการรักษาด้วยการเปลี่ยนถ่ายไขกระดูกนะครับ กลุ่มสุดท้ายนี้เป็นกลุ่มที่ต้องมีความระมัดระวังนิดหน่อย ส่วนใหญ่จะแนะนำให้รอสักนิดนึงนะครับ รอให้ฟื้นตัวดีไม่มีภาวะแทรกซ้อนจากการรักษาด้วย การรับการรักษาด้วยการเปลี่ยนถ่ายไขกระดูกนะครับ ส่วนใหญ่จะแนะนำให้รอสักประมาณ 3 เดือน ให้แน่ใจว่าไม่มีภาวะแทรกซ้อนอะไร แล้วก็ฉีดวัคซีนได้เหมือนกัน ทีนี้ในทางปฏิบัติเอง คนไข้ที่ต้องมาโรงพยาบาลเพื่อรับการรักษาโรคมะเร็งนะครับ วันนี้อาจจะมาฉายแสง หรือวันนี้อาจจะมารับเคมีบำบัดหรือมารับยาอะไรนะครับ ฉีดวันเดียวกันเลยได้ไหม จริงๆคำตอบคือได้นะครับ แต่บางครั้งเองที่ที่ท่านรับวัคซีนกับที่ที่ท่านรับยาหรือฉายแสงมันอาจจะไม่เป็นที่เดียวกันนะจะมีการแย่งตัวกันนิดหน่อยนะครับฉะนั้นเราต้องดูคิวนิดหน่อยนี่เป็นในทางปฏิบัตินะครับ